ค่ะวันนี้เราจะมากินแตงโมนะคะ
น้องไม่พูดนะ
น้องพูด แต่ว่าน้องพูดช้า
อ๋อ อ่า น้องทำอะไรคะ
กินแตงโมค่ะ
ไม่ใช่กินกินงอกะ
ฮะไหวไหม
อืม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 
เป็นยังไงบ้างคะ
แตงโมกินตรงไหนไม่ได้นะ
กินตรงไหนไม่ได้
เก้าอี้
กินตรงเก้าอี้ไม่ได้เหรอ
สีเขียวกินได้ไหม
อร่อยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ใจข้างล่าง
ฮะ ข้างล่างไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวกลม
เดี๋ยวขม
ขม
อ๋อเดี๋ยวขม
ผม
หนูเคยกินสีเขียว
ขมเหรอ อ่า
อร่อย
กินแล้วฟันหลอเหรอ
สีเขียว
ไม่
สีเขียวเป็นเปลือก
อ๋อ
สีเขียวตรงนี้ ได้อยู่แต่ป่านอะ
ฮะปากเลอะหมดเลยอ่ะ
แตงโมภาษาอังกฤษว่าไงนะ
Watermelon
พูดสิลูกปลา
พูดสิลูกปลา
ไม่กระโดด
อะไรนะ เอาใหม่ เอาใหม่ชัดๆ
ไม่ได้โดด
อะไรนะ
ไม่โดด
ไม่แครอท
ไม่แครอทเหรอ
ปานบอกน้องมา
เอาใหม่สายปานบอกน้องใหม่ดิ
Watermelon
ลูกปลาพูด พูดใหม่สิ
ไป
Watermelon
ว่า
ฮะอะไรนะ
Watermelon
น้องกินอยู่ น้องกินอยู่ อร่อยไหมคะ กินด้วยได้ไหมทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยเช็ดไม่ได้ผ้าเช็ดพื้นอ่ะ
อุ้ย เช็ด เช็ดพื้นอย่างเดียว เช็ดพื้นอย่างเดียว
เช็ดพื้นอย่างเดียว
เช็ดโต๊ะอย่างเดียวแล้วพวกนี้เช็ดปากทำไมเช็ดปากอะไปซื้อมาจากไหนเนี่ยแตงโมเนี่ย
เดี๋ยวเอาทิชชู่ให้
เดี๋ยวกินเปลือกให้ดูลูกปลา
ฮะอยากกิน
น้องซื้อมาจากไหนคะ
กินไม่ได้เลย ฮะแตงโมไม่ได้มาจากไหนเนี่ยไปกินเปลือกกินไม่ได้
อ่ะ
อืม
ไปซื้อมาจากไหน
อ่าอืม
ซื้อที่ไหนแตงโมอะ
ที่เซเว่น
ฮะ
โลตัส
เซเว่นมีขายด้วยแตงโม
โลตัส
ตัวรับ
ฮะใครไปซื้อ
ว่า
ผู้ปลาไปกับใครคะ
ไปกับแม่เปิ้ล
ไปใครอีก
ไปกับพ่อเอ๋
เหรอไปยังไง
ไปแบบนี้แม
เอ๊ะอันนี้คืออันนี้คืออะไร
่
ขับรถ
ขับรถอะไร
มาแล้ว
ไหว
อิ้วเหม็น
ทายยังไม่ได้คนทาย
อ้าวเหรอมันหมดเรื่องงานแล้วเนี่ย
ไม่ได้คนทาย
แล้วกดเนี่ยเขากดไปแล้ว
มันไม่มีเวลาขึ้น
ขึ้นแล้วเนี่ยสองนาทีแล้วคุณนาย
อืม
เออ มั่วแล้วคุณเปิ้ล
อ้าวทำไมมันเปลือกหมดแล้ว
อ้าวอร่อยไหมชิ้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สาม
กินน้ำเยอะแล้ววันนี้เธอ
แตงโมมีสีอะไร
แดง
สี
มีเม็ด
สีอะไรอีก
แดง
มีเม็ดสีอะไร
สีเขียว
ไอ้
อันนี้สีอะไร อันนี้นะคะทุกคน
สีเขียว
อันนี้สีอะไร
สีเขียวเหรอ่ะ
เม็ดเนี่ย เม็ด สีอะไร
สีน้ำตาล
สีดำ
น้ำตาลเอา
สีดำ
สีน้ำตาลแต่มันยังไม่ดำอ่ะอ๋อน้ำตาลด้วย
อืมมันดำอมน้ำตาลไง
อยากกินเปลือกนะ
อ่ะเอ๊ะเอ๊ะ
เผลอกิน
อร่อยไหม
แสดงว่าน้องกินผิดข้าง เดี๋ยว
อืมเสียงกินน่าอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะ
อืม
โอ้ดูด
ชอบไหมเนี่ยชอบไหม ชอบไหม พอแล้วหมดแล้วนะ
เอาอันใหม่
เอาอันใหม่เลย กินโชว์ใหญ่เลยโอเค
ไป
เนี่ย
หมดแล้ว
วางไว้เนี่ย อืม
อืมเอาอีแม่
เดี๋ยว
อิ่มแล้วเหรอ
แล้วใครเอาซ่อมให้น้องเอา
ยังไม่
อิ่มยัง
หยิบไปหยิบไป
อิ่มยัง
เอา
ทำไมอ่ะ
อ่ะปั่นให้ช้อนซ่อม
เอ้าเป็นไร
ทิม อ่ะ เอาซ้อนช้อนซ่อม ไม่ใช้มือ
มันเป็นอะไรลูกปลาไม่เป็นไรไม่เป็นไรล้างมือแล้ว
เอา
อืม
ซ่อมเก็บ
พี่ป่านก็ใช้ซ่อมเนี่ยพี่ป่านใช้เก่งนะ
ไม่
พ่อด้วยดิ ขอพ่อด้วย อ๋อ น้องหาอันที่ น้องหาอันที่มีเปลือกมันไม่มีครับ
มีเปลือก พ่อเอก
ไม่มีแล้ว ไม่เปื้อน
ไปปั่นแย่งกินของน้องหมดทำไม
ไม่ใช่อันที่มีเปลือกน้องไม่กินน้อ่งไม่เอาอันที่ไม่มีเปลือก
ไม แม่เปิ้ลทำมัน
โอเค เอาเอาที่ไม่มีเปลือกก็กินได้ลูก กินหมดเลย กินง้ำๆให้หมดเลย
นี่กินได้เหรออืมกินได้
ไม่มีเปลือก
อืมต้องให้แอปเปิ้ลปอก
เอาที่มีเปลือกมาให้น้อง
ไปแจ้งอืมนะล้างมือก่อน
ใช่ไหมคะ อ่ะทำไม
วางมือเหมือนกัน
บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
อะไรนะ
ยเอาไว้ไว้ไว้กันครับ
ติดตามช่องคิดดิอะไรนะ
เอาติดเรามาใหม่ไม่ต้องช่องอ่ะน้องน้องพูดว่าไงนะเดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบายอะไรนะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไร
ให้
กดไล
กดใจ
ค์
ให้เราพูด
กด
กดตัวอะไร
ใช
แชร์
่
อะไรอีก
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ด้วยนะคะ
และ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา
ไป
ย
ก็ไม่มา
ไปล้างมือก่อนนะคะ
ไม่ให้น้องพูดเลย